สวัสดีค่ะ มีผู้ใช้ท่านหนึ่งนะคะ ได้เข้ามาสอบถามวิธีการใช้งานของคำว่า många กับ mycket ทีนี้นะคะในตอนที่เราอ่ะอยากจะบอกว่าสิ่งของต่างๆ มันมีมากกว่า หนึ่ง ขึ้นไป เราก็จะมีคำนะคะที่ใช้คู่กับคำนามนั้นๆนะเพื่อบ่งบอกจำนวนและปริมาณนะคะที่มีมากกว่าหนึ่งเนาะคำแรกนะ många ใช้ยังไงใช้กับคำนามนะคะที่เราเนี่ยสามารถนับได้นะคะ อย่างคำว่ารถนะคะ รถนับได้ถูกไหมคะ ก็ใช้คำว่า många bilar ปากกา ปากกาก็นับได้ถูกไหมคะ ก็จะเป็น många pennor คำว่าเพื่อนล่ะ เพื่อน สอง สาม สี่ ห้า คนใช่ไหมนับได้ก็จะเป็น många vänner บ้านล่ะคะ บ้านหลายหลังเนาะ บ้านก็นับได้ถูกไหมคะ ก็จะเป็น många hus นะคะ ลองมาดูในประโยคกันบ้าง ถ้าจะบอกว่าฉันมีเพื่อนหลายคนก็จะเป็น jag har många vänner เรามาดูคำถัดไปนะคะคำว่า mycket คำนี้นะคะเราจะใช้นำหน้าคำนามที่เราไม่สามารถนับได้ ตัวอย่างคำนามที่ไม่สามารถนับได้ก็จะมีอะไรล่ะคะ ข้าวนะ ris นะ ข้าวก็นับไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็น mycket ris นะคะ mycket ris เนาะต่อไปน้ำล่ะ น้ำก็นับไม่ได้ถูกไหมคะ ก็เป็น mycket vatten mycket vatten นะคะคำว่าฝน ฝนนับไม่ได้เนาะก็เป็น mycket regn mycket regn อาหารนะคะ อาหารก็นับไม่ได้เนาะก็จะเป็น mycket mat mycket mat เงินนะคะ อันนี้สำคัญนะหลายๆคนนะคะ ก็เห็นว่าเงินเนี่ยมันก็นับได้นี่ แต่ในภาษาสวีดิชเนี่ยไม่ใช้คำว่า många นะคะ เงินจะใช้เป็น mycket pengar mycket pengar นะคะ อย่าเอาไปใช้ผิดนะ อันนี้ไม่ใช้ många นะคะ ถึงแม้ว่าเงินจะนับได้ก็ตาม เรามาดูตัวอย่างในประโยค jag äter mycket ris jag äter mycket ris นะคะ อันถัดไปก็ hon har mycket pengar hon har mycket pengar อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้คำว่า många กับ mycket ในการบอกปริมาณนะคะจำนวนที่มากอย่างนี้เนาะเพิ่มเติมนะคะคำว่า mycket เนี่ยนะคะเขาสามารถทำหน้าที่เป็นคำกริยาวิเศษนะที่มาช่วยขยายคำกริยาคำคุณศัพท์ แล้วก็คำกริยาวิเศษเองด้วยเนาะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้ามันจะบอกว่าอ่ามันหนาวเฉยๆก็จะเป็น det är kallt ute นะคะข้างนอกเนี่ยมันหนาวนะ แต่ถ้าปันจะมาบอกว่าเฮ้ยมันหนาวมากๆอย่างเงี้ยปันก็จะใช้เป็น det är mycket kallt ute นะคะ mycket เนี่ยเขาก็มาขยายคำว่า kallt เพื่อมาบอกว่าเออมันหนาวยังไงนะหนาวมากๆ ถ้าจะบอกว่าเขาผู้ชายเนี่ยมีความสุขก็จะเป็น han är glad han är glad นะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าเออเขาเนี่ยมีความสุขมากปันก็จะเอาคำว่า mycket เนี่ยเข้ามาช่วยขยายเนาะ พอมาอยู่ในประโยคก็จะเป็น han är mycket glad han är mycket glad ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ใครชอบกดไลค์นะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้บัมด้วยนะ คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ แชร์ความรู้การใช้ภาษาสวีดิชกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ